เส้นทางก็ดูสดชื่นนะคะ เขาได้รับน้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ เย็นสบายนี่ค่ะ เขียวชอุ่มนะคะ ธรรมชาติของการเดินทาง
จะหมดไหนก็
อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศ ธรรมชาติของการเดินทาง ธรรมชาติของการเดินทาง ส่งงานค่ะ ส่งงานนะคะ งานที่เรารักนะคะ ที่เรารักแล้วก็ชอบด้วย แล้วก็สนุก แล้วก็มีความสุขค่ะ นำเสนอค่ะ ฝนตกเย็นสบาย ก็มีวิวต้นไม้สวยๆ ก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย มีแต่ธรรมชาติสีเขียว สวยๆ งามๆ มีความสุข <laughs> นี่ค่ะรถเยอะแยะเลย ฝนตกค่ะทุก สบายสบาย ฝนตกค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ชุ่มฉ่ำเยอะธรรมชาติสวยงาม เส้นทางที่เราเดินทางก็มีธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้สวยๆ นี่ค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่ม อากาศดีมากเลย นี่ค่ะ ดูฝนก่อน ทุกเส้นทางมีแต่รถค่ะ รถวิ่งเต็มถนนเลย <laughs> ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ อากาศดีก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย มีแต่ธรรมชาติสีเขียว สวยๆ งามๆ มีความสุขดีสดชื่น ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิป <laughs> ตอนนี้ฝนก็ตกตลอดทางเลยนะคะ ทุกเส้นทางที่เดินทางจากบ้านมานะคะ ก็เนี่ยค่ะ มีแต่ฝน อากาศ <laughs> ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ อากาศดีค่ะ ธรรมชาติของการเดินทาง ค่ะ ธรรมชาติของการเดินทาง ธรรมชาติสวยงาม เส้นทางที่เราเดินทางก็มีธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้สวยๆ นี่ค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มเลย สบายสบายมีความสุข ต้นไม้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้ตามรถ
ร้าน
เยอะแยะเลย ทุกเส้นทางมีแต่รถ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะท่าน <laughs> อากาศดี ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ อากาศ เย็นสบาย ชุ่มเย็นสบาย อากาศกำลังดีเลย ระหว่างเดินทางก็ให้ชมนะคะ วิวทิวทัศน์ค่ะ สวยงามเส้นทางก็ดูสดชื่นนะคะ เขาได้รับน้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ เย็นสบายนี่ค่ะ เขียวชอุ่มฉ่ำดูรถด้านนู้นสิคะ เนี่ย นะคะบรรยากาศรถ เยอะแยะเลย แล้วก็ฝนตก <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนฉ่ำดูรถด้านนู้นสิคะ เนี่ย <laughs> ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ อากาศดี
จะหมดไหมก็
อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศดีมากเลย นี่ค่ะ ดูฝนก่อน ทุกเส้นทางมีแต่รถค่ะ รถวิ่งเต็มถนนเลย เส้นทางสวยงามมากเลย โอ้โห รถก็จะกระโดกกระเดกหน่อยนะคะทุกท่าน <laughs> ตอนนี้ฝนก็ตกตลอดทางเลยนะคะ ทุกเส้นทางที่เดินทางจากบ้านมานะคะ ก็เนี่ยค่ะ มีแต่ฝน อากาศ
ฟ้า
มาทำคลิปยาวค่ะ เจอต้นไม้สีเขียวอีกแล้ว นี่ค่ะ สีเขียว ธรรมชาติ น้ำฝน เย็นสบาย อากาศกำลังดีเลย ระหว่างเดินทางก็ให้ชมนะคะ วิวทิวทัศน์ค่ะ สวยงาม
จะหมดไหมก็ จะหมดไหม
อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศเลย สบายสบายมีความสุขต้นไม้ก็มีนะคะนี่ค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้ตามค่ะ ธรรมชาติของการเดินทาง ค่ะฝนตกเย็นสบาย ก็มีวิวต้นไม้สวยๆเจอต้นไม้สีเขียวอีกแล้ว นี่ค่ะ สีเขียว ธรรมชาติ น้ำฝน ส่งงานค่ะ ส่งงานนะคะ งานที่เรารักนะคะ ที่เรารักแล้วก็ชอบด้วย แล้วก็สนุก แล้วก็มีความสุขค่ะ นำเสนอไว้ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะก็เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลย มีแต่ธรรมชาติสีเขียว สวยๆ งามๆ มีความสุขไว้ ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะค่ะฝนตกเย็นสบาย ก็มีวิวต้นไม้สวยๆ เส้นทางสวยงาม เลย สบายสบายมีความสุขต้นไม้ก็มีนะคะนี่ค่ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ ต้นไม้ตาม <laughs> นี่ค่ะรถเยอะแยะเลย ฝนตกค่ะ ทุกเจอต้นไม้สีเขียวอีกแล้ว นี่ค่ะ สีเขียว ธรรมชาติ น้ำฝน อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศไว้ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะไว้ ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะเส้นทางก็ดูสดชื่นนะคะ เขาได้รับน้ำฝนค่ะ น้ำฝนนะคะ เย็นสบายนี่ค่ะ เขียวชอุ่มเย็นสบาย อากาศกำลังดีเลย ระหว่างเดินทางก็ให้ชมนะคะ วิวทิวทัศน์ค่ะ สวยงามนะเจอต้นไม้สีเขียวอีกแล้ว นี่ค่ะ สีเขียว ธรรมชาติ น้ำฝน ค่ะ ธรรมชาติของการเดินทาง ไว้ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะส่งงานค่ะส่งงานนะคะ งานที่เรารักนะคะ ที่เรารักแล้วก็ชอบด้วย แล้วก็สนุกแล้วก็มีความสุขค่ะ นำเสนอรถ เยอะแยะเลย ทุกเส้นทางมีแต่รถ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ อากาศดี อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศดีสดชื่น ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิป อยู่บนรถค่ะ ฝนตกระหว่างเดินทาง อากาศไว้ระหว่างเดินทางทุกเส้นทางค่ะทุกท่านนี่ค่ะนี่ค่ะค่ะ รถวิ่ง เยอะแยะค่ะฝนตกเย็นสบาย ก็มีวิวต้นไม้สวยๆ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อากาศดีฉ่ำดูรถด้านนู้นสิคะ นี่ค่ะ ค่ะ ธรรมชา